สบายดีทุกคน ช่องสหง่า channel มื้อนี้ ต้อนรับ ยูทูบเบอร์ที่กำลังมาแฮง แม่บ้านเมืองเพียง เพิ่นมาเยี่ยมมาคอยมื้อนี้ เดินทางมาไกลจากพู้นแหละแขวงไชยบุรี ก็มาฮอดไปที่เรียบร้อยแล้ว มาเลยเข้าครัวโลดเพราะว่าเป็นแม่บ้าน เดี๋ยวมื้อนี้สิพาเพิ่นไป เบิ่งสถานที่ถ่ายทำที่เพิ่นอยากเบิ่งคือส่งน้องเรียนครู สถานที่ถ่ายทำเพลงส่งน้องเรียนครูแล้วก็ลูกสาวหล้า คนเจ็บเตียงเบอร์ 5เพิ่นแล้วกิจกรรมในเรือนครัวแล้วสิพาเพิ่นไป ไปถามเพิ่นเลยตอน สบายดีแม่บ้านเมืองเพียงตอนเช้าๆ
สบายดีค่ะ แม่บ้านกำลังสินึ่งข้าวนึ่งน้ำกำลังสิวีข้าวเจ้า
ตัวจริงเสียงจริงมาบ้านนาวาง
ข้าวมันสุกแล้ว <laughs> ตอนนี้เฮาย้ายจากแม่บ้านเมืองเพียงมาเป็นแม่บ้านนาวางเจ้ามื้อนี้ <laughs> คือแบบ
คนมักเฮ็ดกินมากก็เฮ็ดกินโลดเนาะ
แม่บ้านแม่บ้าน
เข้าครัวโลดเอ้าจัดการแม่บ้านเด้ซะ
นี่เฮาต้องได้
คอนเทนต์เพิ่นคือแม่บ้าน
นี่ เฮาต้องได้นึ่งข้าวจักยาน่ะเจ้า <laughs> ขอลิ้นเด้อนี่เด้อ จังนั้นสิบ่ให้กินข้าวนำเลยเนาะบ่ซอยเวียกนะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
<laughs>
ทีมงาน
มันสิ้นแล้ว แบบอยู่หุ่นเฮาก็ลึงเฮ็ดเด้เนาะ
ทีมงานส่วนน้องเฮงครูเฮาไปก็มีแต่เพิ่นเฮ็ดสู่กิน
มันสิ้น
มาพี่ยังมาเฮ็ดสู่กินอยู่บัดเอ้า
โอ้ยมันบ่ได้ได้คันหาบ่ได้โซซิมือแม่บ้านนี่คือ เสียมาก แบบว่า
บ้านน้อง
อันนี้คือแผนกอันน่ะแผนกดูแลคนเฒ่าเจ้า <laughs> เป็นแผนกไปได้มื้อนี้ อันนี้คือแผนกดูแลผู้บ่าวแม่บ้านนี่เน้นแต่ผู้บ่าว
เพิ่นมาสองคนเนาะเด้น้องเย็น
มาสองคน
บ่ค่อย
น้องเย็น
ได้บ่
มีผู้บ่าวหลายในบ้านกันนะ
ตุนอาหารไว้แต่เช้าขนาดมื้อนี้
คือแม่บ้านมาเนี่ยก็คือแบบหน้าสดมากค่ะ คือบ่ทันได้ล้างหน้าฉี่แก้วอะไรเลย ก็คือเราจะมานึ่งข้าวเป่าไฟก่อนนะคะ
อยากกินข้าวเช้าแล้วบ่
ฮะ
จากข้าวเช้าแล้วบ่
ฮะ
หมดเด้อข้าวบักนอ
หมดเด้อคนมักนอเด้อกำลัง
มาแล้วจ้ะ
ฮะนางกำลังเฮ็ดหยังน่ะ
จะต้อง
กำลัง
บดข้าวให้อีแม่เนาะเพิ่น
มีซ่อง
อ๋อ
สิกินข้าวทางสายเด้เฮาต้องบดให้เฮาก็จะมี แคลเซียมต่างๆให้เพิ่นเนาะ
อือฮึ
เพื่อให้เพิ่นแข็งแรง
นี่แหละเจ้า
หาอุปกรณ์ก่อน
มื้อนี้หลังจากที่ว่าแม่บ้านนึ่งข้าวเป่าไฟยังเรียบร้อยแต่ตกแต่งกินเรียบร้อยแม่บ้านสิพาไปเบิ่งอันนั้นจุดหนึ่งที่ว่าสำคัญอยู่นะวางก็คือ
นี่หลังบ้าน แบบธรรมชาติธรรมชาติ
บอนที่ว่าน้องชายเชียงมือกับอังสนาหั่นที่เจ้าอันนั้นไปถ่าย
คอกงัวคอกควาย
เพลงอันน่ะส่งน้องเฮียนครูหั่นน่ะแม่บ้านสิพาไปเบิ่งเด้อมื้อนี้นี่แหละสิได้เห็นนะ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องเฮ็ดของกินไว้หาอันน่ะผู้บ่าวก่อน อย่าผู้บ่าวหิว ผู้บ่าวน้อยก็คือเสียกเหมอน้องชายเฮานั่นเอง
มื้อนี้สิให้เบิ่งสถานที่ถ่ายทำเพลงเฮาทุกเพลงที่
แม่ มื้อนี้ก็คือว่าแบบแม่บ้านก็ปลื้มปิ่มตันใจขนาดว่าสิได้มาสัมผัสด้วยตัวเองน่ะเนาะอันน่ะเพลงส่งน้องเฮียนครูหั่นอยู่ไสก็เปิดเบิดคือเจ้าแต่ว่ามื้อนี้สิได้มาเห็นสถานที่เพิ่นแบบถ่ายทำแล้วแม่บ้านสิพาไป
มีกระแส
หาหลายคนหั่นน่ะไปเบิ่งไปติดตามนำกันเนาะลุ้นไปนำกันคือเจ้า นำจำโตเลยเจ้า FC แบบมักแฮงอะนะเสียงเพลงเขาเจ้าโอ้ยฟังเท่าใดนะ หึกอกหึกใจขนาด
เพราะอยากให้บ่
พออยากให้เวลาอกหักหันฟังเพลงอันนั้นคนเจ็บจังเบอร์5นะ แต่ว่าอกหักไปแล้วบัดนี้อันอยากมีคนหักเด้บัดนี้
<laughs>
<laughs> มาฟังเพลงอยากมีคนหักอีก
บ่ยากหาอยู่บ้านนาว่างพี่แหละบ่ได้อึดคนโสด
อันน่ะ
หน้าตาดี
น่ะ แต่ว่าอันน่ะสิมาเป็นอันสิมามักเพลงมาอีกเด้เพลงอันน่ะกำแพงหักน่ะตอนนี้กำลังสิปล่อยเนาะ
ได้ กำลังสิปล่อย ให้น้องชายเพิ่นวิทย์เวียกวิทย์งานซะก่อน
เริ่มสิติดตามใหม่อีกเลย
ฟิตร่างกายซะก่อน
อ่าฮะ
อันนี้กำแพงหักนี่ก็สปอนเซอร์ผู้แหละจาก USA
โอ้
คุณแม่มารี
อ่าฮะ
ผู้ใจดีใจกว้าง เดี๋ยวสิตอบสนองให้ มื้อนี้ทางทีมงานอยู่นาพ่อบ้านดอง สิมาสมทบมื้อนี้เนาะ
แม่น
ถือว่า
มื้อนี้พ่อบ้านดองสิมาหาแม่บ้านเมืองเพียงจ้ะ
เป็น ยูทูบเบอร์ ที่มีชื่อเสียง ติดต่อ
<laughs> คือมื้อนี้แม่บ้านกับพ่อบ้านนั่นสิมา ประจบคบคอกันเจ้า
ก็มีเวียกมีงานตลอด
เอาแม่เย็น เจ้ามันสิบ่แบบ บ่ให้มันขาดเลยนะ นี่ก็คือแบบ
มือร้องนะ
แต่ว่านั่นแหละ สมมุติว่าไอ้บอกไว้นี่นะ เพราะว่าอันกันถ้าว่ามันสั้นนะเนี่ยเรามาตัดบ่ได้นะ เอา
<coughs> หลังจากถ่ายคลิปแล้วสิพาไป ไหว้พระธาตุตุ้มพะวังมานี่
มื้อนี้บ่
อยู่แคมป์เซบั้งไฟ คันไผมา เมืองหนองบกแต่คำม่วนนี่มาบ้านนาวางนี่ต้อง ได้ไปไหว้
โอเค
เพราะว่า เพิ่นก็พร้อมกัน กับธาตุพนมอันเดียวกัน
อือฮึ
ความเป็นมา
เออบอนที่ว่าเขาเจ้าจัดงานพร้อมกันหั่นบ่
แม่นละแม่นละ
โอ้ ดีเลยแบบคือความใฝ่ฝันของแม่บ้านมาก
แล้วสิไปคอยเบิ่งธาตุพนม
อือฮึ ว้าว ใจดีจังเลย
เจ้า จักหน่อยหลังจากนึ่งข้าวเป่าไฟแล้วก็ไปเบิ่งสถานที่ถ่ายทำเพลงเนาะ
อือฮึ
โอเค
โอเค สบายดีจ้า FC อานาไอ้สหง่ามื้อนี้แม่บ้านเมืองเพียงได้มายามบ้านนาหว่างแล้วก็มื้อนี้หั่นน่ะ เจ้าของเพลงเพิ่นส่งน้องเฮียนครูหั่นน่ะใจดีแฮงสิพาแม่บ้านเมืองเพียงหั่นไปเลาะเบิ่งสถานที่เพิ่นถ่ายทำแต่ละเพลงหั่นน่ะเจ้าคือแบบแม่บ้านก็ปลื้มใจแฮงตื้นตัน <laughs> ไปเฮาไปเลาะเบิ่ง
ไป กันเลย เตียงเบอร์5ตอนนี้
คนเจ็บเสียงเบอร์5
ตอนนี้ไอ้มีโรคไข้มาเข้า
นี่แหละตอน
อ๋อเฮาก็ใส่ นี่แหละนี่ใส่นี่แหละ
อ๋อก็หั่นแหละล่ะมันอยู่ดนแม่นบ่มันนี่
นี่ เออ นี่
มันสิบ่ฮักง่ายเนาะ
อืม
อือฮึ
เพิ่นมาเพิ่นก็อยากรู้อยากเห็นแท้ใด
สุเจ้าสำรวจไปเบิดแม่บ้าน <laughs> มาสอนเขาแก่ไปก็สิหายหัวเฮานะ
พอนางเอกบ่าวนาเชียงคานของเชียงเหมือโคบักดอ
ไปสุเจ้า ขอบใจเด้อตู้
ลำหาไส้เก่งแท้ได้
บ่
เอ้ย
เอาน้องลงไป
ไอ้งาก็สงสัยสิมาเฮียนน้ำเพิ่นแม่นบ่ลำหาใจ คือแบบ แล่นรถก็โอ้ยเผาแฮง
เพิ่นกำลัง ย่างสำรวจกวดกา
คือเจ้าแบบอยู่ที่นะเขาเจ้าจะเน้นแบบล้อมหัว อย่าลี่น้ำพัง นะเจโนกับเจโนคือยังก็แกงก็แกงอยู่
ไปเข้าไปเบิ่งห้องอัดเพิ่นบาดนี่
เฮาไปทางใดทางนี้บอกไปทางนี้
ไปไหนก็ได้
ไม่ได้มั้งไปทางนั้น
อ่ะ สบาย
กลัวหลง ไปเจ้าตอนนี้เรากำลังสิไป ห้องอัดอาจารย์หลง
เอ้า
เยลลี่ สภาพแล้ว เยลลี่คุณทำอะไร เป็นลองเจ้า
อันนี้ก็คือน้องสาว น้องสาวแม่บ้านเมืองเพียง
ดินไอสงา
ดินน้อยๆหนึง
กลับบ้านเนาะ
โอ้ยจะไปลงกับพี่ชักแน่นอน
เจ้า เวลามาต้องเฮ็ดให้เพิ่นคิดฮอดนะนะ
เออ
ย่างกายมาโอ้คิดฮอดเยลลี่เลยตอนนั้นตอนนี้
ฝากรอยเท้าเอาไว้ดิ เป็นห้อยแล้ว แม่บ้านเมืองเพียงสิลุยของอัดจานล่อง
ไปแม่บ้านสิพาไป หาจู่โจมอาจารย์ล่องเลยมื้อนี้จักเพิ่นสิลุกแล้วบ่ ฮ้อนก็ได้อยู่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีสวัสดี
คือแบบมื้อนี้สิมาจู่โจมของอาจารย์ล่องเลยนี่นะ สิพาพี่น้อง
มาจะมาปูกะโหลซอยบ่
ปูกะโหล
ปูกะโหลกันทางเขานี่ เงินละเอียด ยังบ่ได้เล่นเลยแล้ว
มาขึ้นมะเขือสู่แม่บ้านเมืองเพียง แต่อันนี้มันหักเป็นมะเขือดูกพี่น้อง
นี่สิเจ้า
คันมะเขือนวลนี่มันสิแซ่บ
หาเฝ้าบ่เฝ้าเงา
เป็นหมากใหญ่อีก อันนี้มันหมากน้อยมะเขือดูก
คืออันแม่บ้านเมืองเพียงสิชิมมะเขือ ไอ้สง่าเราขึ้น
ลิ้นดำได้กินเลยได้ <laughs> เออลิ้นดำปากดำนะ
เอ้า แกนมันได้เห็นอะไร อันนี้มันบ่เป็นละติ
ตัวนี้บ่เป็นนี่เอาตัวนี้ตัวนี้
เออ อันนี้คือว่ามันเน่าเลยพี่น้อง
นั่นล่ะ
นี่ก็บ่เป็นละโอ้ยคือมันคะแนงแค่บ้าน
ไหน เออทำนี่เลย
เป็นอยู่หวะ
เจ้า กินเลย เนี่ย
เป็นไง
มันนวลหน่อยมันเลยอยากขึ้น
บ่
หึ่นๆอยู่นะ
อันนี้คือได้เหรอบ่
ได้
กินได้มั้ย
นั่นแหละปกตินวลมันหลาย
แต่ว่าแกนมันนี่หิม
นั่นแหละ
เจ้า
กินในมัน นี่กินในอันนี้
วะ
เออ <laughs> บ้วนบ้วนนะบ้วนแล้วก็คายถิ่นนะ โอเค
แปลกสิเจ้า รสชาติก็แปลกดีนะ ครั้งแรกเลยเคยกินมะเกลือนี่ คือแบบ หุ่นมาก
โอเคเนาะสำหรับ พาน้อง ตุ่นหรือว่าแม่บ้านเมืองเพีอง
แม่บ้าน
บ้านเมืองเพียงเลาะเบิ่งสถานที่ถ่ายทำคือเพิ่นจะเห็นคือสถานที่ถ่ายทำเพลงส่งน้องเห็นครูลูกสาวหล่า
คือแบบ
คนเจ็บเตียงเบอร์ห้า
เต็มอายเพิ่นจัดเต็มขนาด
จัดเต็มให้เลยเพราะว่าเพิ่นมาไกล
แม่น
จากไสยบุรี
แล้วมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิพาแม่บ้านไปเที่ยวอีกคือเจ้าไปนุ่งซินอาบน้ำเสว่าซั่น
สิพาไปเที่ยว สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่องสหง่า channel
แล้วก็ฝากส่งแม่บ้านเมืองเพียงเด้อ
จ้า
พิมพ์ตัวไทยไปเลยจ้ากดไลค์กดติดตามให้เด้อ แม่บ้านก็ ถ้าติดตามเบิ่งว่ามื้อนี้แม่บ้านนั้นสินุ่งซินใช่บ่เนาะอาบน้ำเซนะ
เอาเขินๆเด้อ
ตื่นเมือง
เอา
อายงานเห็นว่าเขินๆมาสั่นโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ภูมิใจละอายเพิ่นพามาเที่ยวเนาะอ้าวอย่าลืมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เด้อ
แม่น